Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ นี่ดู Vivi จัดบ้านดอกไม้ เต็มบ้านอยู่สวนก็เยอะ วันนี้ ก่อนอื่นพอไหว้พระเสร็จก็จะ ไหว้พระเสร็จ ถวายน้ำแดง เสร็จ ก็จะไปทำ กับข้าววันนี้ เมื่อวานไป ร้านไทยมาดูวันนี้อากาศดีมากค่ะวันนี้อากาศดีดี วันนี้วันอาทิตย์นะคะ อากาศดีมากดูข้างนอกแดดออกแล้ว ตอนนี้ก็เจ็ด โมงกว่าเจ็ดโมง ตอนเช้าดูแมวดู แต่ภูเขายังมีหิมะอยู่นู่น มองเห็นไหมภูเขา ภูเขามีหิมะค่ะ นะคะ ตอนเช้าดูสิดอกไม้บานเต็มบ้านเลย แต่วันนี้จะมี เมนูเด็ดๆมาฝากค่ะ จะเป็นกำลังจะย่างเตรียมเอาไว้แล้วไปดูสิคะ วันนี้นำเสนอเมนู คิดยากไหมคะ ก็สินึ่งข้าวเหนียวลาบปลา เมื่อวานไปร้านไทยซื้อลาบปลามา กับหมัก หมักหมัก ซีอิ๊วนิดนึง ซื้อน้ำปลาร้าดู น้ำปลาร้าคุณ สุนารี เคยเล่าก็มี ซื้อซอสนี่มัก เสียบแล้วค่ะ เสียบ เสียบแล้วซื้อ ปลาดุกมาจากร้านไทย ร้านเป๊ป เป๊ปซี่แม่กำลังจะเสียบ เสียบเสร็จแล้วหมัก หมักซีอิ๊วแล้ว หรือว่า ย่างใส่เกลือเหมือนบ้านๆเราแล้วก็ ก็จะมาพอย่างเสร็จอาจจะกินกับบางคนไม่อยากลาบ ก็กินกับส้มตำกินกับ กับน้ำพริก น้ำพริกปลาเผา เสียบเสียบเสียบ เสียบถูกแต่ว่าจะย่างนึกอยากกินลาบปลาใส่ข่าตะไคร้ใส่สมุนไพร หั่นตะไคร้ใส่ข้าวคั่วใส่ข่าตะไคร้ไหมคะนึกอยากก็เลยเอามา เดี๋ยวจะเอาไปย่างก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะเอามาลาบ มันได้ สองอย่างค่ะ two in one อย่างบางคนย่างแล้วก็อยากเอาไป จ้ำแจ่ว กินกับแจ่วบอง กินกับส้มตำก็ได้ แต่ว่าย่างแล้วก็เอาไป บ้านเราขายดิบขายดีย่างแล้วก็ไปลาบก็ได้ค่ะลาบก็แซ่บแซ่บลาบใส่ นี่กำลังสิซอยหัวข่าซอยหัวข่า เพราะว่าตอนนี้อยู่สวนนะคะมีสะระแหน่มี ใส่ลาบปลาดุกไหมคะ กินกับลูกโดด กำลังจะย่างนะคะ หมัก ถ้าอยากให้ปลาดุกนี่ พอย่างเสร็จจะเหลืองนะคะเพราะว่าใส่ ซีอิ๊วครึ่งช้อน ช้อนชาใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงให้มัน เหลืองอลามงามเรืองรองนะคะ เมนูแล้วก็ นี่ ว่านี่ซื้อขนมจีนมานะขนมจีนแห้ง แล้วก็จะมาลาบใส่น้ำ ปลาร้าใส่น้ำปลาแดกนัวๆนะคะ วันนี้แม่จะมาทำเมนูลาบปลานะคะเดี๋ยวผัก ผักในตู้เย็นมีกินกับแตงลาบปลากินกับผักเยอะๆแซ่บนะคะตอนนี้จะเอาปลาดุกเข้าไปย่างนะคะ เดี๋ยวเตรียมเปิดไฟก่อน จะเอาปลาดุกเข้าไปย่างในตู้อบนะคะ แล้วก็จะไปออกกำลังกายต่อเอาปลาดุกเข้าไปย่าง นะคะตอนนี้กำลังเปิด ไฟก่อน ย่างไฟอ่อนๆสัก ย่างปลาดุก เปิดแก๊สก่อนสักร้อยหกสิบ องศา ย่างนะให้มันเหลืองๆพอย่างเสร็จนี่แม่เปิดตู้แล้ว ย่างเสร็จก็ ไปออกกำลังกายนิดหนึ่งพอดีก็จะย่างสัก ยี่สิบสามสิบนาทีนะคะ ออกกำลังกายทานอาหารดีต่อต้านโควิด นะคะอย่าลืม ชอบกินปลากินปลาเยอะๆไม่ชอบทานเนื้อค่ะ ทานปลาทานผักผลไม้นะคะ วันนี้ก็จะมา พูดทำลาบปลา เมนูนี้ยิ่งพูดนะคะ แล้วก็มีจัดผักสวยๆ เดี๋ยวไปย่างก่อนค่อยมาลาบนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะชอบ ไหมคะคลิปนี้พูดไปก็นะน้ำไล่ไหลไปน้ำดังนี้นี่ ซื้อมาเมื่อวานนั่นแหละ ให้ไปเจอพอดี แต่มีปลาขอปลาเข็งเอามาปนแสบเด้แต่บ้านเฮา บางคนไม่ชอบปนปลาอันนี้จะลาบใส่ สมุนไพรเยอะๆใส่ข่าตะไคร้หลายๆ ไม่ไม่ใส่ตะไคร้ค่ะใส่ข่า หั่นข่าเล็กๆนะคะ ย่างเหลืองๆนะคะ อย่าลืมทานปลาเยอะๆวิวีชอบปลาปลาทุกปลาปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มปลา ชอบปลาค่ะ นะคะ ชอบ คลิปนี้กำลังสีย่างนี่แหละค่ะคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้วิวีหน่อยนะคะ ทำไปอย่างนั้นแหละทำเพื่อสนุก สนุกสนานเนาะตามวัยเกษียณ อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพวกเจ้า บางคนก็ว่าโอ๊ย จะทำ YouTube ทำเพื่อความสนุกค่ะอย่าไปคิดเรื่องเงิน เพราะว่าเราเกษียณแล้วค่ะ หาอะไรทำที่มันเป็นความสุข แตกต่างกันไปนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ มีเวลาค่ะไม่ได้ ไปทำงานเป็นแม่บ้านทำแต่กับข้าวก็เลยมาทำแชร์ไอเดียกันนะคะ จะได้แลกเปลี่ยนกัน bye bye Ciao ciao see you ปาด จะกินกินปลากินปลากินปลาจะได้ย่อยง่ายๆสุขภาพแข็งแรง bye bye ค่ะ